นั่นแหละ มันตายครับ แล้วมันสามารถดื่มได้เข้าใจไหมครับ ถูกต้อง มันจะได้น้ำมาจากไหนสงสัยไหม น้ำเนี่ยมันจะเกิดมาจากความอับชื้น เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม ใสไหม ครับ
โอ้ตัวข้าเงินมากมีพอจะใช้ครับต่างว่าตายแล้วว่าเงินไม่มี หากเธอตายมาอยู่ข้างซ้ายเส้นนี้แม่ฉันนุ่มเต็มที่ใครต้องย้ายที่มือบอล อย่ามือบอลแล้วแม่อีน้อยมือบอลอย่ามือบอลแล้วแม่อีน้อยมือบอล
เวลาหุงให้ใส่ข้าวนะครับตรงขีดแรกเห็นไหม เติมน้ำให้อยู่เต็มที่ขีดสองรับทราบ ชิม เอาชิม นะมันจะพอดีนะครับไม่แข็งเกินไปแล้วก็ไม่เละจนเกินไป พอดีไหม เห็นไหมเห็นด้านล่างไหม ไม่ไหม้ไม่มีไหมแต่ถ้าถึงวิธีนี้ ฝั่งนี้ดู
หอมหอมไหม หอมหอม